สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีสิงห์นะคะ ระหว่างวันที่ 17 จนถึง 30 มิถุนายนนะคะการพยากรณ์นะคะเป็นเรื่องของพลังงานนะคะซึ่งจะมีทั้งด้านลบและด้านบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหากพลังงานเป็นด้านลบก็สามารถข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยนะคะและที่สำคัญก่อนที่จะไปพยากรณ์นะคะทุกคลิปของอาจารย์เลยทุกราศีจะนำเรื่องของจิตวิญญาณเอามาผสมผสานในการพยากรณ์เพื่อเป็นข้อแนะนำหรือการเสริมดวงชะตานะคะด้านจิตวิญญาณให้เราเข้าใจไว้เลยค่ะคือการยกจิตยกใจให้สูงขึ้นก็คือการฝึกสติฝึกสมาธิบ่อยๆนะคะจิตเรายิ่งปล่อยวางได้นะคะก็คือความสงบได้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปตามภาวะของจิตค่ะและหมอดูประจำตัวของทุกท่านที่แม่นยำที่สุดก็คือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์พลังงานดีพลังงานที่เป็นประโยชน์ไปปรับไปใช้ได้พลังงานไม่ดีข้ามผ่านทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่ยิปซีมาดูสถานการณ์ทั่วไปค่ะ ตัดไพ่หนึ่งครั้งค่ะ ไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ ที่7ค่ะนะคะมาดูตำแหน่งใบแรกก่อนเลยนะคะ ตำแหน่งใบที่1ค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่1ไม้นะคะถ้าด้านจิตวิญญาณคือข่าวดีค่ะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่นะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะถ้าเป็นด้านของความคิดความรู้สึกหรืออุปนิสัยใจคอนะคะอ่านตามหน้าไพ่พลังงานหน้าไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะเป็นไพ่1ไม้เปรียบเสมือนหมายเลข1นะคะสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีบารมีดีค่ะนะคะในอดีตนะคะเป็นคนมีจิตใจดีนะคะเด็ดเดี่ยวนี่คือด้านดีของอาทิตย์ค่ะนะคะเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะคะดีมีสภาวะเป็นผู้นำนะคะสภาวะผู้นำนะคะและไพ่ใบนี้คือพูดถึงความคิดความรู้สึกช่วงนี้ค่ะความคิดความรู้สึกของคุณจะมุ่งโฟกัสไปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตการนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะรวมถึงงานค่ะนะคะการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่เป้าหมายนะคะรวมถึงผลลัพธ์ผลกำไรหรือสิ่งที่คุณทำนะคะเพราะเป็นไพ่หนึ่งไม้นะคะความคิดความรู้สึกจะหมายถึงนะคะอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะมีสิ่งดีๆนะคะรวมถึงนะคะอยากให้เป้าหมายความฝันมัน สำเร็จนั่นเองนะคะเพราะนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะผ่านจิตวิญญาณหมายถึงโอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่ค่ะมาดูค่ะเรื่องแรกค่ะเรื่องของการเงินค่ะการเงินจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเลยค่ะมีหมายเลข5อยู่ในไพ่นะคะฉะนั้นค่ะต้องทำงานนะคะด้วยสติปัญญาของคุณนำพาให้คุณได้เงินมาจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินมานะคะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะนะคะการเงินคุณยังมีให้ใช้แต่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงความเหนื่อยของคุณนะคะฉะนั้นอย่าลืมพักผ่อนบ้างนะอย่าหักโหมจนเกินไปค่ะการงานนะคะจะนำพาให้คุณมีเงินเข้ามาฉะนั้นเดือนนี้ค่ะงานยังดีอยู่เงินยังดีอยู่ยังมีให้ใช้ให้จ่ายแต่เหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินมานะคะในสำหรับเดือนนี้นะคะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะมีระบบมีระเบียบในการใช้จ่ายเงินนะคะการเงินนะคะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นค่ะนะคะเงินก็ยังมีใช้ค่ะนะคะมาดูในเรื่องของ นะคะเพื่อนฝูงสังคมมิตรสหายช่วงนี้เป็นยังไงเป็นไพ่1ดาบอัศวินอยู่ในสนามรบนะคะนั่นหมายความว่าเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไงนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวนะคะหากเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้อาจจะทำงานร่วมกับคนอื่นมีความคิดเห็นที่อาจจะขัดกันบ้างไม่ตรงกันบ้างเกิดอารมณ์กันบ้างก็ให้ใจเย็นๆไว้อย่าร้อนตามสถานการณ์นั้นค่ะและก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการหรือใครที่ทำงานอาชีพอื่นนะคะที่เกี่ยวข้องกับผู้คนก็ให้ใจเย็นๆไว้นะคะโดยเฉพาะใครทำงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่มีแฟนคลับแฟน เพจนะคะพิธีกรดารานักแสดงนะคะที่มีคนติดตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับผู้คนต่างๆให้ระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวเอาไว้อย่าใจร้อนนะคะให้หนักแน่นไว้ค่ะมีคนคอมเมนต์ลบก็ดีมีนะคะผู้คนด่าว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือไปเจรจาต่อรองใดๆแล้วเจอเขาพูดจาไม่ดีใส่คุณนะคะให้ใจเย็นๆนิ่งๆไว้ฉลาดทางอารมณ์แล้วคุณจะชนะศึกครั้งนี้ค่ะนะคะชัยชนะจะเกิดขึ้นจากสติปัญญาความเฉลียวฉลาดการควบคุมอารมณ์ของคุณนะคะฉะนั้นในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะควบคุมอารมณ์ให้อยู่แล้วคุณจะชนะใจคนค่ะมาดูในส่วนของตำแหน่งในคนในครอบครัวเป็นไพ่พระแม่หรือไพ่แห่งพระแม่ความเมตตาฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรในครอบครัวพร้อมที่จะช่วยเหลือค้ำจุนอุปถัมภ์คุณค่ะในเรื่องของคนในครอบครัวโดยรวมถือว่าดียังรักใคร่ปรองดองกันดีคุณพ่อคุณแม่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงสุขภาพดียังนะคะท่านยังรักคุณเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ค่ะนะคะอย่าลืมใครมีคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมโทรไปหาท่านบ้างหรือดูแลท่านบ้างนะคะเพราะความรักของพ่อแม่หรือการที่คุณดูแลพ่อแม่เนี่ยแหละมันเป็นบุญนะคะเป็นบุญกุศลนะคะมากยิ่งกว่าทำทานอื่นๆเลยนะคะการดูแลบุปการีพระผู้มีพระคุณค่ะฉะนั้นค่ะนะคะใครมีคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมดูแลท่านนะคะเป็นการทำบุญที่ไม่เสียเงินเลยค่ะนะคะการดูด้วยการพูดดีๆนะคะหรือดูแลท่านนะคะนอกจากนี้ค่ะไพ่ใบนี้ยัง ถือว่าอยู่ในตำแหน่งนะคะบ้านด้วยนะคะที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากที่อยู่อาศัยด้วยนะคะอย่าลืมปรับฮวงจุ้ยในบ้านค่ะรับพลังงานดีๆในบ้านค่ะเปิดรับพลังงานดีๆค่ะพลังงานในบ้านเราดีจิตใจเราดีก็มักจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะมาดูในตำแหน่งของความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจความรักจะเป็นลักษณะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะนะคะหมายเลข7อยู่ในไพ่นะคะช่วงนี้ค่ะนะความรักความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะเนี่ยอาจจะจริงจัง นะคะจริงจังกันสักนิดหน่อยนะคะ นะคะคนที่คุณคบหาอยู่ด้วยอาจจะจริงจังคุณนะคะแต่จะเป็นลักษณะที่เข้มงวดกับคุณหน่อยแหละสำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะคืออยู่ในขั้นเป็นแฟนกันแล้วตกลงบางทีก็อาจจะโอ้โฮจริงจังกับความรักมากไปหน่อยนะคะยังไงก็แล้วแต่อย่าไปตึงอย่าไปเครียด ในจุดนั้นมากเกินให้คิดบวกๆกันไว้ค่ะนะคะถ้าเกิดคนรักของคุณนะหรือคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาจริงจังมากไปคุณอาจจะชวนเขาไปทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเบาๆบางๆหรือกิจกรรมบันเทิงค่ะให้เขาผ่อนคลายนั่นเองก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีค่ะโดยรวมของไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีอยู่นะคะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าแต่งงานแล้วมีแฟนอยู่หรือโสดจะเป็นลักษณะความรักที่ยังถือว่าพัฒนาไปได้ดีหรือยังรักยังเข้าใจกันดีอยู่ค่ะนะคะนั่นคือเรื่องของความรักมาดูในเรื่องของการงานกันค่ะไพ่การงานค่ะไพ่ใบนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดๆก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จนะคะจะประสบความสำเร็จมีนะคะมีความรุ่งเรืองค่ะถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เจ้านายรักเจ้านายชอบนะคะให้โปรเจกต์ใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะถ้าเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขายค้าขายดีได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่ะนักลงทุนนะเดือนนี้ก็ทำกำไรให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นในเรื่องของการงานมีความรุ่งเรืองมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแล้วทำให้คุณได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนอาชีพอื่นๆค่ะการงานยังถือว่าดีอยู่ยังมีรายได้ให้คุณได้ใช้ได้จ่ายค่ะไพ่ใบนี้มีหมายเลข5อยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าการงานต้องใช้สติปัญญามาจากตัวคุณเองจึงประสบความสำเร็จนะคะและหมายเลข5ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีด้วยหมั่นทำบุญทำทานไว้ค่ะเพื่อเกื้อหนุนนะคะให้คนรักคนชอบคนช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะทำให้การงานราบรื่นง่ายขึ้นไวขึ้นนั่นเองนะบุญทานเหล่านี้ค่ะมันจะช่วยเหลือเรื่องพลังงานต่างๆเคลียร์พลังงานนั่นเองนะคะ บุญกุศลเนี่ยมันเป็นบารมีค่ะก็จะทำให้คนคอยช่วยเหลือคอยค้ำชุนคุณค่ะแล้วบวกกับนะคะบุญกุศลมันเป็นพลังงานพลังงานที่มองไม่เห็นนะคะมันก็จะทำให้การเงินการงานเราราบรื่นประสบความสำเร็จนั่นเองสรุปแล้วเดือนนี้การงานการเงินความรักดีเตรียมเลี้ยงฉลองเตรียมเฮฮาปาร์ตี้ได้เลยค่ะเพราะคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะนั่นก็คือความหมายนะคะในเรื่องของเกณฑ์ทั่วไป มาดูสถานการณ์การเงินกันค่ะ สถานการณ์การเงินนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ต้องเน้นย้ำนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พลังงานไม่ดีข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลย ให้เลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆ หรือรับเฉพาะสิ่งที่พยากรณ์แล้วมันเป็นประโยชน์จุดที่เป็นประโยชน์นะคะคำแนะนำเป็นประโยชน์เราไปปรับไปใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสอย่าไปยึดผลการพยากรณ์ค่ะ มาดูสถานการณ์การเงินค่ะ สถานการณ์การเงินนะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ ไพ่ใบที่5ค่ะ ไพ่ใบที่6ค่ะ ไพ่สรุปปิดท้ายค่ะ สถานการณ์การเงินนะชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้เป็นอย่างไรไพ่ใบนี้ถือเป็นไพ่ดีนะ อยู่ในตำแหน่งจิตวิญญาณ ความคิดความรู้สึกเรื่องการเงินเลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถ้วยนะอยู่ในมือเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ ความรักคนอุปถัมภ์ค้ำชุนโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ อยู่ในตำแหน่งนะคะด้านนะคะสถานการณ์ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะช่วงนี้ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะเป็นถ้วย1ถ้วยนะคะถ้าหมายเลขก็หมายเลข1นะคะโอ้โฮ2ครั้งแล้วนะคะเป็นหมายเลข1นะคะก็หมายความว่ายังไงสติปัญญาของคุณล้วนๆเลยค่ะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสใหม่มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ได้ลาภผล กำไรผลตอบแทนเกิดขึ้นนะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงสติปัญญานะคะบารมีบุญกุศลของคุณนะคะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะจะเกี่ยวข้องกับลาภ ผลลัพธ์นะคะเสี่ยงโชคนะคะผลกำไรนะคะเพราะถ้วยใบนี้ถ้าด้านการเงินจะหมายถึงผลกำไรการเสี่ยงโชคนะคะก็คือนะคะเม็ดเงินนั่นเองนะคะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะและมีนะคะหมายเลขที่อยู่ในไพ่นะคะเป็น W นะคะหมายนะคะเป็น W นะคะนั่นหมายความว่านะคะการเงินนะคะจะมาจากอะไรนะคะหมาย W นะคะการเงินจะมาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมาจากผลกำไรผลตอบแทนนะคะสิ่งที่คุณลงแรงไว้ในอดีตนะคะมาดูค่ะในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงเรื่องการเงินบางทีตึงเครียดเลยทำให้คุณทุกข์กังวลค่ะอยู่ในตำแหน่งอดีตนะคะคุณมักจะกังวลเครียดวิตกกังวลเรื่องของการเงินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะเพราะเป็นไพ่ความกลัวความกังวลนะคะความทุกข์นั่นเองหรือ อุปสรรคปัญหานะคะเป็นไพ่ The Moon คือความกังวลความกลัวความทุกข์นะคะเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะฉะนั้นที่ผ่านมาการเงินคุณนะคะมักจะมีปัญหาหรือนะคะคุณมักจะเครียดนะคะกังวลเรื่องของการเงินนั่นเองด้วยภาระหรือปัญหานะคะ ที่ผ่านมานะคะ เป็นไพ่นะคะที่นะคะเป็นไพ่13นะคะหมายเลข13นะคะฉะนั้นนะคะมันเลยเกิดเป็น The Moon มีหมายเลข13อยู่บนไพ่นะคะ1บวก3เป็น5ค่ะอาจารย์จะตีความหมายเป็นด้านดีตามหลัก พลังตัวเลขนะคะ1นะคะบวก3เป็นนะคะ1นะคะขออภัยค่ะ13นะคะ1บวก3เป็น4ค่ะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ เลข4นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะถ้าเกิดวันนี้นะคะคุณควบคุมอารมณ์คุณให้ได้ค่ะนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะมีดาวประจำคือดาวอาทิตย์ค่ะก็คือหมายเลข1นะคะบางทีข้อเสียของหมายเลข1คืออารมณ์ร้อนฉุนเฉียวมุ่งมั่นเขาเรียกว่าบางทีนะคะมั่นใจในตัวเองสูงจนเกินไปค่ะนะคะอารมณ์เนี่ยสำคัญมากนะคะฉะนั้นคุณควบคุมอารมณ์คุณได้ค่ะนะคะบริหารจัดการอารมณ์คุณได้นะคะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณทันทีค่ะ นะคะในเดือนนี้ค่ะสถานการณ์การเงินของคุณนะต้องใช้ความสามารถพิเศษของคุณเป็นหลักอารมณ์ของคุณเป็นหลักนะคะความมุ่งมั่นนะคะสติปัญญาค่ะและคุณจะแก้ไขปัญหาการเงินคุณไปได้ค่ะฉะนั้นเดือนนี้นะคะต้องมีสติรอบคอบนะคะมัธยัสถ์นะคะอย่าใจร้อนอย่าดุนนะอย่าทำใจตัวเองอย่าด่วนตัดสินใจนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ให้คำแนะนำนะคะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะไพ่กลับหัวนะคะแต่นะแฝงไว้ในด้านดีค่ะของไพ่นะคะ มีหมายเลข7อยู่ในไพ่นะคะฉะนั้นช่วงนี้คุณมักจะกังวลนะคะเครียดวิตกกังวลเรื่องของการเงินนะคะหรือภาระนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เผชิญอยู่ก็มักจะกังวลคิดสิ่งต่างๆจะผ่านไปได้นะคะถ้าวันนี้คุณมีอาการแบบนี้นะคะ ทำให้จิตใจผ่อนคลายก่อนออกกำลังกายทำสมาธิสวดมนต์หรือทำบุญทำทานหรือทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำให้จิตคุณมันเบิกบานนะคะกิจกรรมที่ทำให้จิตใจคุณมันผ่อนคลายค่ะเมื่อจิตใจคุณผ่อนคลายแล้วค่ะนะคะคุณจะมีญาณทัศนะค่ะนะคะคือสัญลักษณ์ญาณทัศนะนะคะคือปัญญาญาณก็คือไอเดียความคิดสร้างสรรค์ sixth sense พิเศษจะนำมาให้คุณเห็นไอเดียเห็นโอกาสเห็นนะคะวิธีการแก้ปัญหาการเงินค่ะเพราะ นะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยข้อดีคือมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะฉะนั้นเวลาคุณเครียดค่ะทำให้จิตคุณผ่อนคลายก่อนรีแลกซ์ก่อนค่ะเดี๋ยวคุณจะเห็นโอกาสเห็นวิธีแก้ปัญหาเองสรุปแล้วอนาคตเป็นยังไงอนาคตเร็วๆนี้คุณจะมีรายได้มีนะคะมีเงินเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณมีรายได้เข้ามาค่ะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยเรียนรู้พัฒนาตนเองเพราะรายได้จะมาจากโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่นะคะผู้คนหยิบยื่นรวมถึงผลลัพธ์ผลกำไรที่คุณ ลงแรงไว้นะคะดอกเบี้ยผลประโยชน์ที่คุณ ทำไว้ในอดีตค่ะนะคะให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ค่ะนะคะนี่คือตำแหน่งอนาคตนะคะฉะนั้นเดือนนี้มีรายได้เข้ามาจากผลประโยชน์นะคะผลกำไรผลตอบแทนที่คุณนะคะสร้างปัจจัยไว้นั่นเองนะคะเดือนนี้อย่าอยู่เฉยนะคะอยู่เฉยค่ะลงมือขยันอดทนลงแรงค่ะแล้วก็จะมีผลลัพธ์แต่การลงแรงก็ต้องใช้สติปัญญาด้วยค่ะอย่าลงแรงแบบโอ้โฮ นะคะทำอย่างเดียวค่ะไม่อย่างนั้นจะเหนื่อยแล้วรายได้ไม่คุ้มทุนค่ะต้องลงแรงแบบมีสติมีนะคะมีสติด้วยค่ะนะคะฉลาดนั่นเองนะเขาเรียกว่าทำงานแบบฉลาดนั่นเองนะคะคืออะไรบางครั้งเราโอ้โฮ นะขยันอย่างเดียวเลยลุยๆๆนะคะปรากฏว่าเหนื่อยแทบตายรายได้กระจิ๊ดหนึ่งฉะนั้นนะคะก็ต้องเรียนรู้ด้วยค่ะหาช่องทางใหม่ๆหาข้อมูลใหม่ๆหาเครื่องมือทุ่นแรงค่ะอย่างเช่นทำงานนะคะอย่าไปทำงานคนเดียวค่ะก็หาเครื่องทุ่นแรงเอาเทคโนโลยี Social Media ออนไลน์เอามาเป็นเครื่องมือหรือนะเป็นลูกจ้างข้าราชการอย่าทำคนเดียวค่ะกระจายให้คนอื่นไปเราจะได้ไม่เหนื่อยอยู่คนเดียวค่ะนะคะนี่แหละเขาเรียกว่านะคะไม่เหนื่อยทำงานขยันได้แต่เราต้องขยันแบบนะคะมีสตินะคะใช้นะคะปัญญาประกอบไปด้วยค่ะนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะผู้ช่วยเหลือคุณก็คือสติปัญญาของคุณค่ะชาวราศี สิงห์เนี่ย มีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะมีสภาวะความเป็นผู้นำปกครองคนเก่งนะคะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้นำคนค่ะนี่คือจุดดีนะคะขยันอดทนนี่จุดดีนะคะแต่จุดที่ต้องระวังบางครั้งเนี่ยทำงานหนักเหนื่อยจนเกินไปเพราะจะส่งผลต่อสุขภาพให้ระวังเรื่องหลังปวดหลังปวดนะคะบริเวณหลังเหล่านี้ค่ะเพราะการทำงานหนักเกินไปอย่าลืมพักผ่อนออกกำลังกายบ้างนะคะสรุปแล้วการเงินมีใช้ไหมยังมีใช้แต่มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณค่ะมาฉะนั้นอยู่เฉยไม่ได้ค่ะการเงินนะคะ สรุปเรื่องของการเงินยังมีเงินใช้อยู่นะคะไม่ขาดมือค่ะแต่จะต้องมีวินัยในการใช้จ่ายอย่าใช้จ่ายตามอารมณ์ตัวเองค่ะใช้จ่ายแบบมัธยัสถ์มีระบบระเบียบใช้จ่ายตามงบประมาณที่เราตั้งไว้ค่ะการเงินก็จะมีเหลือเก็บสำหรับใครที่ฟังอยู่อาจารย์หนูเนี่ยพลดเรื่องการเงินทุกเดือนเลยอาจารย์ทำคลิปมานะคะก็แต่ละคนค่ะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะ การพยากรณ์เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ทั่วไปนะคะราศีสิงห์เหมือนกันราศีเดียวกันแต่บางคนไม่ได้มีปัญหาการเงินบางคนมีปัญหาการเงินบางคนมีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นไม่ได้หมายถึงดวงของเรานะคะสิ่งสำคัญใครฟังแล้วปรากฏเจอพอดีเลยชีวิตเป็นลักษณะแบบนี้ให้คุณตั้งสติไว้แค่นั้นเองตั้งสติไว้อย่ากลัวอย่าลนอย่าเครียดนะคะหากิจกรรมทำให้จิตผ่อนคลายก่อนนะคะจิตเรามันต้องผ่อนคลายก่อนเราถึงจะแก้ปัญหานั้นได้ค่ะถ้าจิตมันเครียดมันจะแก้ไม่ได้มันจะไปสร้างปัญหาตามมาเวลาเครียดมากๆนะคะปล่อยมันไปก่อนไอ้ปัญหานั้นค่ะนี่คือจากประสบการณ์อาจารย์นะคะปล่อยไปก่อนรอมันไปก่อนค่ะ ต้องอันดับแรกดึงสติเรามาก่อนค่ะให้มาอยู่กับปัจจุบันก่อนค่ะ นะคะไปทำบุญทำทานก่อนให้มันผ่อนคลายอิ่มเอิบจิตใจก่อนพลังบุญนะคะพลังทานนะคะตรงนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้เราค่ะ แก้ปัญหาได้จิตใจมันเบิกบานปุ๊บพลังงานมันเปลี่ยน นะคะจิตใจเราเปลี่ยน นะคะชีวิตก็จะเปลี่ยนตามเราก็จะเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ หมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิไว้ค่ะ ปิดท้ายด้านจิตวิญญาณค่ะ หมอดูประจำตัวของทุกท่านเลยค่ะ ก็คือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ หรือคนไทยเราเรียกว่าจิตเดิมแท้ค่ะ หมั่นพัฒนาจิตวิญญาณเราค่ะ ยกจิตยกใจให้สูงขึ้น ก็คือหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิ เมื่อจิตเราเกิดกำลังสติเกิดกำลังสมาธิค่ะ ชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะอะไรถึงเรียกว่าเปลี่ยนแล้วคุณก็ไม่ประมาทกับชีวิต ไม่ตัดสินใจอะไรไปโดยที่ไม่มีสตินั่นเอง รอบคอบ อะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็ยอมรับมันได้ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน ไม่ทุกข์กับมันนานค่ะ เราก็เริ่มต้นใหม่ชีวิตได้ทุกขณะ เพราะชีวิตเราอยู่กับปัจจุบันค่ะ ฉะนั้นหากเราเข้าใจเข้าถึงจิต เดิมแท้เข้าถึงจิตแท้ๆของทุกคนนะคะ คือเข้าสู่ความว่างเข้าสู่จิตที่นิ่งสงบนะคะ ก็คือความว่างตรงนี้เนี่ยแหละ ก็คือจิตเดิมแท้ค่ะ เรา นะคะก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็สามารถมาติดตามได้ ใครไม่ชอบก็ข้ามผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะช่องนี้ค่ะนะคะ อาจารย์อมรรัตน์จะนำด้านจิตวิญญาณเอามาแบ่งปันทุกคลิปทุกคลิปเลยนะคะสำหรับใครที่มาฟังแล้วไม่ชอบลักษณะ ในเรื่องของจิตวิญญาณมาผสมกับพลังไพ่ก็ข้ามผ่านคลิปไปได้เลยค่ะ เพราะจะมีทุกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ